สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาเปิดกล่องปืนที่ส่งมาขายนะครับพอดีว่า เห็นกล่องแล้วก็ตกใจนิดหน่อยนะครับพอดีว่าเนี่ยครับเห็นไหม มองเห็นข้างในเลยเห็นสีเหลืองๆนี่ก็รู้ว่าเป็นอาร์มี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ติดต่อหาเจ้าของปืนนะครับแต่ว่าเห็นเบอร์และชื่อแล้วแล้วก็ดูจากที่ เนี่ยครับ เห็นไหมกำหนดส่งต้องวันที่31นะครับมกราคมแต่วันนี้มันเป็นวันที่3หรือ4แล้วเนี่ยนานๆละ โอ้ กล่องค่อนข้างยับครับตั้งข้อสังเกตนะครับเวลาที่ท่านส่งมาขายกันนะครับ เวลาที่มีช่องว่างนะครับพยายามหาอะไรยัดให้มันเต็มนะครับเวลาที่มีการกดทับเนี่ยมันจะได้ไม่ยุบลงไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกระบอกนี้ก่อนนะครับ แต่อันเนี้ยโชคดีที่ว่าลูกค้าเนี่ยคนขายเนี่ยครับ ได้ทำการ แพ็คไอ้นี่มานะครับกันกระแทกมานะครับเห็นไหม ก็ยังช่วย save ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นR17 นะครับ เป็น Glock 17 นะครับ โอเคนะครับปืนยังอยู่ดีนะครับอันนี้ ผมจำรายละเอียดของตัวปืนไม่ได้ท่านที่ส่งมาขายนะครับ นี่มี ทากาวมานะครับใช่ไหมขออนุญาตแกะดูก่อน อ๋อไม่ใช่นะครับ แต่มันมีรอยแต้มกาวอยู่เนาะ จำรายละเอียดของตัวปืนที่ส่งมาขายไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจะ รีวิวคร่าวๆดูก่อนนะครับสำหรับปืนที่ส่งมาตอนนี้นะครับ ไม่มีแก๊สนะครับ ภายนอกก่อนเนาะ เป็น Glock 17 นะครับ Gen 4 เห็นไหมสกรีนลายมายิงล่องลึกมานะครับ งานอาร์มี่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ท่อนะครับ เราขอถอดกันเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอ้กาวที่ติดเมื่อกี้นี่มันติดมาตั้งแต่ข้างในหรือเปล่า เท่าที่สังเกตนะครับ เห็นไหมเอ่ย ตัว มันมีรอยขูดๆอยู่นะครับ แต่ว่า น่าจะเปลี่ยนมานะครับ แต่ว่าถ้าใส่แล้วแน่นหนาก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่เรามาลองยิงกันดีกว่าสำหรับตัวนี้ ดูคร่าวๆไม่มีรอยแตกของท่อนะครับ อันนี้มันผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ ก็คนขายก็ไม่ทักมาด้วย ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นของใครนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง ทดสอบกันดูนะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันไหลไหม เดี๋ยวลองดันแล้วนะครับ สไลด์ค่อนข้างติดนะครับ โอเค เดี๋ยวทักไปโทรไปหาเจ้าของปืนก่อนเนาะ นี่ก็จะรีวิวประมาณนี้ครับ เดี๋ยวละเอียดยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีนึงแล้วจะลงรีวิวขายให้นะครับ สวัสดีครับ